กฎของการพัฒนาตนเองข้อที่ 9 กฎแห่งขั้นบันได แน่นอนวันนี้ยิ่งเราสร้างนิสัยที่ดีต่อตัวเราเองมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งมีการพัฒนาตัวเราเองมากขึ้นเท่านั้น การที่เราซื่อสัตย์ต่อตัวเอง การที่เราซื่อสัตย์ต่อลูกค้า การที่เราพัฒนาตัวของเราเองแบบสม่ำเสมอและต่อเนื่อง จากภายในสู่ภายนอก มันต้องมีความสอดคล้องซึ่งกันและกันด้วย แน่นอนล่ะ การที่เหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นภายนอก เราสามารถที่จะกำหนดมันได้ แต่เราไม่สามารถที่จะกำหนดสิ่งที่เกิดภายในในตัวเราได้ เวลาที่เราจะปฏิบัติต่อผู้อื่น ถ้าเราอยากให้เขาปฏิบัติต่อเราแบบไหน เราก็จงปฏิบัติกับเขาแบบนั้น เราอยากให้ใครทำอะไรให้กับเราบ้าง เราก็ต้องเริ่มให้สิ่งนั้นกับเขาก่อนเสมอ ถ่อมตนให้มากที่สุดอ่อนน้อมถ่อมตน ให้คุณค่ากับการถ่อมตนของตัวเรา แล้วมันจะเป็นบันไดสู่ขั้นต่อไปของเรานั่นเอง กฎแห่งขั้นบันไดนี้ ถ้าเกิดเราทำเป็นนิสัยที่รักในการอ่อนน้อมถ่อมตน รักในการพัฒนาความก้าวหน้าของตัวเอง รักในการที่เราอยากเติบโต สิ่งนี้เมื่อเรายิ่งรักในการพัฒนามากเท่าไหร่ เราอ่อนน้อมถ่อมตน อยากได้สิ่งไหน อยากให้ใครเขาให้อะไรเรา เราก็ทำในสิ่งนั้นออกไป มันก็จะสะท้อนกลับมาหาเรา และการที่เราอ่อนน้อมถ่อมตนนี่แหละ มันจะเป็นประตูสู่ขั้นบันไดขั้นต่อไปของเรา ส่งกำลังใจให้ทุกท่านที่กำลังพัฒนาตนเองมาถึงข้อที่ 9 นี้ กฎแห่งขั้นบันได พัฒนาตัวเอง จากข้างในสู่ข้างนอกให้สอดคล้องกันนะคะ ขอบคุณทุกการกดติดตามด้วยรัก Boss on Money Coach